โอ้หวัดดีครับวันนี้พบกันแล้ว ตาว่างดาวเรือง อ่า ดาวมาหลายวันแล้วยังอยู่สามบ่อไม่ไปไหนทีอ่ะ นี่เราเราเราเร่งๆไม่รู้ว่าปันปือมั่งมานี่เรียกคนแก่ๆเราเรื่องเก่าๆก็เอาตำราเลยเลยอะไรนะคนแก่ชอบก้องคุ้มจุ่มเด็กเจ้าเราความลังนะไม่ว่ากันนะเล่นคนเดียวไม่เคยกัดกัดโกดี ครับอ่าก่อนที่จากสามบ่อไปกันนะ ปีศูนย์เก้าผมจบหมดซอซ่ามันนะแต่ว่าอยากจะเราบันทึกไว้สักนิดในในช่วงระยะนั้นนะ สองพันห้าร้อยห้าร้อยสองห้าร้อยสามตรงนั้นนะที่ว่ายุคพัฒนาที่ว่านะ มันเกิดมี วิทยุแล้วก็เริ่มมีเพลงเข้ามาใน ในเด็กวัยรุ่นแล้วเราก็ได้ยินเสียงเพลงแล้วเริ่มได้ยินเสียงเพลงมีที่เข้ามาร้องนะเพราะเราก็ไม่มีวิทยุแต่ว่าเห็นเด็กเพื่อนเพื่อนมันก็มาร้อง อยู่กันก็เริ่มมี การแก้วสุพรรณใน เคยโตเคยใช่เมืองจริงก็หรือมาในยุคนี้ เอ่อเด็กๆช่วยชนะบุญญาชูดแต่ว่าเออเครื่องคุยก็เริ่มมี เครื่องคุยก็เราวันแหละศูนย์ สองอันแหละศูนย์ศูนย์สองศูนย์สามอันแหละปืนโรงเรียนนะเครื่องคุยอันเล็กก็ เขาอยู่นั่นแหละบ้านวนสวรรค์น่ะวนบ้านวนวัดซุนเออแล้วก็เปิดแผ่นเสียงพอมีงานแล้วก็เขาเริ่มรับเครื่องคุยแล้ว ไอ้เรื่องนั้นเราได้ยินเพลงเพลงเล็กที่เคยได้ยินสมัยนั้นก็ก็แผ่นเสียง โอ้แม่สาวสวรรค์ชืบชืบเกิดมาฉันพึงอินชืบชืบแม่ยำเรือเนื้อเย็นน้ำสวยเด่นแล้วเพลงรำวงเพลงรำวงในขณะนั้นก็มีเพลงอื่นๆมากๆก็ รู้สึกว่าจากการแก้วสุพรรณไอ้พวกเนี้ยลืมมาแล้วลืมเนี่ยเรียกกับภาพยนตร์เออ นั่งใต้นั่งใต้ลืมมาครั้งแรกเนี่ยอยู่กันเหมือนกันศูนย์สองศูนย์สามมันแหละ เราศูนย์สองศูนย์สามกับเอ่อภาพยนตร์มา เราก็ไม่รู้อยู่ข้างน้ำกันก็ในโรงเรียนเจ้าว่าน่ะ เอ่อเรื่องเล็กที่ข้าวสามบ่อ น่าจะศูนย์ ศูนย์สองตัวแหละ เรื่องประเวสสันดรจนบัดนี้เราก็ไม่รู้ว่าเคยแสดงประเวสสันดรแล้วก็เก็บตังค์นั่งนั่งใช้เก็บตังค์กันอันเล็กสุด ถึงก็อีกไม่นานอาจจะในระยะนั้นไม่นานไม่กี่เดือน ก็นั่งนั่งเรื่องข้ามมาเลยเขากันวิกอยู่กันก็เดี๋ยวเอาผ้ามากันถึงอันนี้ อ่า เอารูปมาติดไว้หน้า ปากตู้เอารูปที่เขาแสดงแสดงอะไรมาติดติดเป็นแป้งแป้งแป้งเด็กมาเล่กันกลุ่มหมด อ่าเราก็เข้าเล่กันนั่งเรื่องเล็กไอ้เป็นเรื่องนั้นนะ ก็จำได้ว่านั่งเรื่องชาติเสือ ชาติเชื่อเรามารู้ทีหลังว่าในมิตรใจบัญชาแสดงเรื่องเล็ก ใจบัญชาแสดงเรื่องเล็กกันนะแต่ว่าเราก็เออมันออกมาหน้าเราก็ประทับใจกับมันไม่ไม่เคยเห็นนั่งอันนี้นะ เป็นนั่งชี้นั่งชี้พกนั่งจอเล็กปัจจุบันตัวไปเห็นแล้วก็จอเล็ก แต่ไปเอกเก้เกวียนออดเอ็ดออดเอ็ด ดูดบุหรี่มาบนเกวียนเดี๋ยวก็ตึ้งจิ้มก้นบุหรี่ตัวลอกออกมาตึ้งเก็บก้นบุหรี่มาเออคือคนกิ่วเรียกมาได้หมดแล้วเออนะแล้วก็ดาดาวบันทึกไว้พอพอเป็นสังเกต ว่าท่ามบอกก็เริ่มมีมีเครื่องไฟมีวิทยุมีเพลงเกิดขึ้นแล้ว อ่าพวกเราหมอซ่อซ้ำอยู่กันก็ที่ว่านั่นเลยครับพอไปสอบดูกันเสร็จเร็วต่างคนต่าง อำราอาร่อยกันเลยถ่ายรูปมารับบัตรรับมันกันแล้วก็จะแจกรูปซักล้างกันไหมเฮ้ยนายดู เร็วก็ มันก็จริงเหมือนว่านะด้วยความรักด้วยความอะไรที่จ้างกันแต่วันนั้นเลยก็ไม่เคยพบกันที่จนบัดนี้ เราไม่ตายจ้างกันไปมั่งเร็วก็ไม่รู้เคยดูนะดูนะชีวิตแต่ละตอนแต่ละตอนนั้นหันยุคแรกโรงเรียนมัธยมที่ผมว่าลุยหมดกันเพื่อนเรา ก็ไม่พบที่พบก็พบที่ไม่พบกับ ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาก็ไม่เคยพบกันเลยแต่ก็ไม่รู้ข่าวคราวนี้เนี่ยไอ้โซเชียลเนี่ยเจอผลเล่มั่งเลย อ่าได้พบกันเออได้พบกันมั่งกับโซเชียล โอเคแล้วก็ผมจบกันเรียบร้อยแล้วเปลี่ยน ก็ลืมไปไปสอบเลยสอบเลยก็จะนัดกันเลยไปสอบครูของข้าเอาครั้งแรกเข้าสงขลาแมวเรือขึ้นรถโดยสารรถเล่นอยู่หลายวันเนี่ยไปปีปีปีรถ รถโน้ตสงขลา เราก็มันไม่เคยได้แก้เรือไม่เคยเข้าเมืองกันก็จบสามแต่เข้าเมืองเดี๋ยววันเลย เดี๋ยวไม่รู้ไปพักเก๋น้อยบ้านค่อยลืมจะแล้วเนี่ยไปกับเพื่อนๆนั่นแหละไปกันเป็นกลุ่มไม่รู้ที่วัดที่บ้านก็ค่อย เออไปถึงได้ตัด ได้ตัดกางเกงขายาวเออตัวเล็กก็ โยกเลยแล้วเรา <laughs> เป็ดปีเนี่ยเพิ่งได้ตัดกางเกงขายาวตัวนึงเลยจัดที่ลำ ดัดเข็มจ่ายเข็มกัดจ่ายเลยก็แต่งตัวเรียบร้อย อ่าแล้วก็ไปสอบกัน อ่าพอเราสอบกันเสร็จไปฟังผลกันแล้วซะว่าแต่เดี๋ยววันเลยเราไปเที่ยวที่แหลมไปพบกันเรามีภาพถ่ายแต่ว่าเราไม่ไม่สามารถจะลงไปในนี้ได้เรายังลงไม่เป็นก็ไม่รู้วันพื้นนะไปยืนท้ายกันที่หน้าลุงหน้าโรงแรมสามีลากอดคอกันที่ยาคุณ เรายังจำได้เลยเออ เรา ไอ้เทียงไอ้ภาพไอ้วีดไอ้เวียนไอ้ทิศ หกคน เออเด็กอยู่ขั้นน่ะ เราไปสอบครั้งแรกกันได้ ไม่เคยได้สักคนหนึ่งโอ้ได้มุยไอ้คนหนึ่งได้ครูเชิดโภชนากิจนะสอบไปสอบพร้อมกันเดือนสอบครูได้มันลุนก็แต่เราวิ่งแต่เพื่อนก็ติดกันไล่คนแต่ซ้ำพอไปสอบติดกันไล่คนเลวลุนสู้ซ้ำมัน จะหมดสอบซ้ำกันนะ เออเขาก็ได้เป็นถึงไอ้มุยอย่างตกกลางคุณมึงไปสอบพร้อมเราถึงมันได้หมดเราต่างไปเห็นไม่ได้สักคนหนึ่งแต่เสร็จเร็ว เสียคนนั้นเลยไอ้เวทตำรวจไอ้ปราบตำรวจไอ้ทิศครูไอ้เวียนครู คุณว่างพัฒนากรเออ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์วันไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ที่ให้จบมาซ้อซ้ำแต่ทางซ้ำโบทางเรียนนุกๆกันเลยล็อกแรกกันอยู่นั่นแหละได้งานกันทั้งเป้เลยแปลก ไม่ได้ปีนี้มันได้ปีหน้า นั่นน่ะเราเอาตะกุนเนี่ยเกิดไอ้เตียงไอ้เตียงตายจะเร็วไอ้เตียงมันตกร่างเปื่อน ว่าอีดาอยู่ตกลงตอนจบมันเป็นอะไรนะ ไอ้ หัวหน้าพิพิธภัณฑ์นั่นแหละจ้า เออแล้ว การเสด็จก็ไปสอบกันเลยไปสอบเสด็จผมไปสอบพอเขาประกาศพ้นไม่ได้ ไอ้ยา เรามันไม่ได้ไปน้อยอย่างนี้เรา เรียนต่อก็ไม่รู้เรียนที่ไหนไม่รู้เรียนมาเรียนในเมืองเรียนอะไร คิดไปคิดมาทำพลูอันนี้เรา ไอ้ ไปสอบ ไม่รบาน ปั่นพื้นๆนึกว่าเราถ้าเรียนจบมหกแล้วเราไปเที่ยวเดินตามบ้านนี่ ไอ้เป็นตีตำนี้ทำไมอันน่ะเรียนแล้วไม่ได้ทำเลยเดี๋ยวมาเดินเตะคุ้นอยู่ไม่เอาวะ เราก็คิดตำนองนั้นแหละเลยครับลงลงไป ข้าวในเมือง ไปในเมืองไอ้ ไอ้ไปยัดย่อยสว่าเมื่อเลยไปเลยที่เขาชอบเม็ดเลยยังแต่คนมันไม่ก็มีข้าวคราวมันเดี๋ยวไปเลยโรงเรียนเกษตร ไปถึงเทียมหาดย่อยไปถึงปอบเปือนไอ้หมู่ตามหันเมืองปอบเด็กกว่านอก ไอ้บุตรไอ้ บุตรไอ้บุตรเนี่ยพวกเนี้ยเด็กไม่รู้ไอ้รู้ก็ที่คนเนี่ยตีตีคิวรถหาดย่อยไปปัตตาลุง กูว่าสู้ไปไหนมาแต่ไหนเนี่ยมันว่ามันทำหันเมืองกันอยู่ที่ หาดใหญ่กูว่าเออกูไปกันเดี๋ยวกูไปทำงานเมืองกันสิ มันว่าไปอ่ะ แต่วันนั้นเราก็ไม่ได้ตามมันทันทีนะเราก็ไม่ได้ป่าเลยไปนี้มันเดี๋ยวหลิงติงหลิงติงเจ็ดเจ็ดเดียวกับวันหลังเราขี่รถไปลงมันมันเหนื่อยเลย ลงที่กวนลัง เราจำได้ที่กวนลังนั้น เกสุเหล้านะสว่างมันป่าแก้กวนลังตัวนั้นถึงก็เดินตรงข้ามสุเหล้านะไม่รู้ไปปั่นปืนเร็วข้ามเนี่ยเมืองเชิงทะเล มันผ่านเมืองสองสามเมืองเนี่ยอยู่สร้างเป็นเมืองเหมาลาดแต่ตานบางนี่ลงมาดูเรื่องมันอยู่ตรงไหนมันนี่บางนี่ เป็นเมืองสองสามเมืองไปถึงจุดเพื่อนเชิงทะเล ไปถึงเอ่อกระตำหาน ตัวลุงไปพบคนพะเรา ลวงก้อย ลวงก้อยน่าเชื่อเลยแกคนหุงข้าวไอ้ในเมืองอยู่ โอ้หุงข้าวเลี้ยงคนต่างเมืองอะไร ก็ข้าวไปนี่ไปสังคมเมืองเราจงเคยเมืองเลไอ้ยะนุกเราไปทำเมืองเลเราไปตั้งจุดนักเรียนนั่นนะหนุ่มเกงกาสั้นไม่ได้มีเทียบจุดตามาอะไรก็เพื่อน คุณก็เก่งนะจุดนักเรียน เขาทำเป็นกากากากลางคืนมั่งกากลางวันมั่งเดี๋ยวเปียกรอก็ฉีดน้ำมันถึงเราเดี๋ยวคนยินเดี๋ยวเดี๋ยวห้าม ห้ามว่าชีดนั่นแหละว่าชีดนักกีตายว่าชีดเลว่าชีดดินนั่นเดี๋ยวก็น้ำไหลลงมาในคุ้มเลยแล้วก็ดูดขึ้นไปบนล่างอ๋อ ทำกันเราทำ เป็นกาเป็นกาซึ่งก็มีกองเชียร์อยู่เป็นห้องแถวการจากมุงจาก นกอะตัวพอวันเย็นๆยังไม่ยังไม่ได้ลงกาก็มาเจอลองเพลงกัน เออเราพบเพื่อนคนอยู่ร้องเพลงเก่งเก่งเก่ง ในที่มาเด็กสุพรรณคนหนึ่งเออมันงั้นไว้พอดเกิดขึ้นเร็วไอ้ช่วยคิด นายรู้จ้ะพอเปลกับพอเปลไม่คิดเรื่องมึงไม่รู้อย่างอยู่เป็นเออ มันลงไว้พอดอย่างโปรไอ้คิดอย่างเดี๋ยวถึงอันนี้เคยโค้เกิดช่วยคนหนึ่งเรามาแต่ ไอ้คุณฮันคุณฮันดุนโบราณนะตานะแกโดงปลิงขวาหัวเราะเยาะคา อะไรนะขวาหัวเราะเยาะเย้ยเว้ยเว้ยขวาเออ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 เก่งจังเราจะเรียนรู้กันอยู่ในเมืองนั้นทำงานกันถ้าเดี๋ยวในเมืองนั้นเรามีประสบการณ์อะไรไล่แปลกๆเออเขายื่นเป็นก้อน ยื่นเป็นก้อนๆเลยชีดดินแบบนี้ซึ่งจอเป็นรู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  จอกับเล็กก็จอกับเล็กเป็นรูเป็นรูซึ่งก็โยนระเบิดลงไปเลยในรูนั้นนะซึ่งมีหัวแกบ เขาใส่ปุ๋ยนี่ ทุ่งจะเต่าขอมือใส่ ไดนาไมต์ก็แล้วก็ใส่ หัวแกบก็ไปเดี๋ยวก็ต่อสายออกมา ใส่ในรูใส่ในรูซึ่งต่อสายมาอยู่อย่างเดียวว้าวอะไรนะว้าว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 ไอไปไอ้มัด ระเบิดปึ้ม ปลอมเหมือนเม็ด ดินกองชีดเอาละเราก็เอากับเหลือยินไปกองกันทำอยู่สักไม่ใช่ทำนานได้สักเดือนได้ตานะ เลยก็ เพื่อนก็ออกเราก็ออกด้วยกันเดี๋ยวไม่รู้เลย เพื่อนก็ออกเราก็ออกกันกันออกออกเดี๋ยวไม่รู้ไปน้อย ไปนัว เห็นเพื่อนก็ไปเมืองปาตันอย่าละนานไปก็ก็กันแล้วได้ตังกี่บาทไปแล้วไปลงเมืองปาตันไปถึงไม่มีห้านเว้ยไปพอไปทิศแต่ไอ้ทิศลุงปลอดไอ้พอไอ้ทิศลุงปลอด แต่ก็ไม่มีงานก็ น่าเห็นรู้ไอ้ทิศตอนหลับอย่างนี้ เรา ออกออกออกจากบาตันไปเที่ยวบ้านเนียงไปเที่ยวไรดูไปเที่ยวอาทิตย์พาไปเที่ยวรัดนัดบ้านเนียงจำได้เดี๋ยวก็ พ้นไปวัดเมืองยะลา โอ้ที่วัดเมืองฮั่นแหละปะพวกเพื่อนคู่ก็มาเตรียมสอบตำรวจกันเราจะไปกับเขากันไปเที่ยว แต่ว่าไม่เตรียมพร้อมนะเรา ไม่เปลกตามจริงเราตกห้านนี่แต่ว่าไม่ไม่สมัครว่ะ นายดูกันเราก็ดีเรากล้าตำรวจ เราต้นไม่ได้ที่ไปจับผู้ร้ายไอ้คนพิษซึ่งเราไม่หัน คือไม่ชอบไม่มีนิสัยไปแล้วนะเห็นดูเขา เพื่อนก็ไปชอบกันได้พี่นี่ โอ้ไม่ได้อยู่คนไอ้เปลกต้องเล่นตื้อไอ้เปลกเนี่ยไอ้เปลกมันประจำบัดเมืองไอ้เปลกนี่คิดกุญจี แต่จินไม่รู้ เอ็นเราเราก็มาได้เองเอ็นเพื่อนเราอ่ะไอ้เปลกมันชอบก็ได้ทันทีนี้แต่ว่ามันมันชอบว่ายน้ำไม่พลาดเพื่อนวะไอ้เปลกดูตุ้ม แต่ตีไปหน้าไอ้เปลกรบรังเดี๋ยวเราเด็ก ใจรีว่ายน้ำไม่เป็นเออถึงเราก็ ตกลงไม่ได้ชอบก็ไม่ได้ก็เลยกลับบ้านกลับบ้านพอว่าทำเพื่อว่างมึงก็ไม่เรียนต่อเร็วไปทำหน้ากลางตีนะ นานนานรับรู้กับเราเรา พอก็ไปกลางตีเราก็ไปกลางตีกันแล้วไป ยังไม่ถึงเดือนหกที่เดือนนั้นเดือนไม่รู้เดือนไรได้ที่เราชอบลายเมษาพฤษภาน่าจะเล่าพฤษภาก็ยังไม่เคยหน้ากันดีนะไม่รู้เดือนเมษาเนี่ยเร่งๆนะ ไอ้เราคุดกู้กันแกจ้างไปเตะบ้านเนี่ยว่าสู้คุดกู้ในหน้าลุงกรอง หน้าเราตรงนั้นเลยถ้าเคยแค่รถบ้านไปโคนนั้น ไอ้ตีข้ามคลองนั้น ที่มันที่มันไม่ก้าว มันไม่ก้าววัดเลยถึงมันเลี้ยวลุงโต๊ะกันนั่นนะตีคลองนั่นนะบ้านปูหน้าเราอะนั่น เราคุดกู้แถวนั้นเลย เออเออที่แต่อยู่ก็ทำเป็น ลุงหันพัดลม พัด ลุงหัน นั่นแหละลุงก่อยกว่าได้โจ้นะ นั่นแหละที่หน้าเราเพียถึงเราก็คุดกู้คุดกู้ส่งกุศวัตอืมจะวัดละและนายดูสวัสดิ์จะก้ามามีบทบาทต่อไปแล้วต่อไปนี้ลองเราคนหนึ่งละไอ้กูบอกสวัสดิ์ว่าสวัสดิ์ มึงกับกูจบหมดโทษสามถึงไอ้มึงไม่ใจเรียนนะให้มึงอยู่ตำหน้าถ้ากู กูไปเสียบ้าเออกล่าวถึงไอ้บ้าเราไอ้บ้ามันไปทำงานเรือมันจบมันไม่จะไปสอบไปเลยกับเพื่อนก็ เดี๋ยวพอพาไปคว้าก็มันทำงานเรือ เออ เรือฮาลิน ไอ้ไอ้ ลูกตาซาดน้องแต่โป้เก็บ ผีเสียนผีเสียนนั้น เก็บเป็นกัปตันเรือฮาลินอยู่แถวนั้นแหละถึงไอ้เบาได้ไปทำงานเรือกับ เอิญเขาสักกูดีตองจันปูเราดีตองจัน ตาซาดดีตองจันตาซาด อันเขาดีตองจันปีถึงพอดีดวงจันที่ว่าแกติดทหารปลดทหารถึงเขาย้ายออกจากกองไม่รู้เกี้ยนตัวดอกับตัวต่อตัวต่อหัวลุบเขาอยู่ในเป็นตัวดอกันนี่เป็นเดชดวงจันทร์ กันนี้ไม่ได้เปลี่ยนลบมันเป็นเดชดวงจันทร์คนเดียวยาก กันเลยไปแล้วกันนี้ เราก็ บอกไอ้วัดไปนั่นว่ากูไปกูต้องไปซื้อไปเผาเนี่ยมันไม่มีโทรศัพท์ติดต่อก็ไม่ได้ไม่รู้ดูแต่ว่าเรือห้าลินก้าวปางนั่ง ก้าวปางนั่งก้าวตรงก้าวก้าวปางนั่งอะไรเนี่ยเดี๋ยวก็ไปกรุงเทพ คุณเรา เลยบอก บอก ชาววัดเรือมึงอยู่ใต้หน้าตะกูกูไปเรือกูไปหน้าไอ้เบ้าตุลุงผมนั่งเรือนอนแต่ก็เรือ เรือวัวใจไป เหมือนกับโนดไปไปสงขลาเนี่ยวัวใจไปปางนั่ง นั่งเรือนอนกลางคืนในคลองถึงไปเก่งปางนั่ง บอกขึ้นปางนั่งกันนี่ วัวเจ้ามันจะเดินเล่เล่เล่เรือ เรือผ้าดินไม่มี ไม่มีกันนี่กูนอนน้อยกันนี่ เดี๋ยวหาวัดเลย จะเดินหาวัดไปนอนในวัดวัด วัดองค์ประดิษฐารามไม่รู้ยุ่งที่ตากลองออกกันเนี่ยถึงไปเล่นกับปลากับปลากันนอนตะคืนเลยถึงบอกว่า เอ่อมี มีพ่อหลวงองค์นึงมาอยู่ปากนั่งต้นรู้จักมั้งไหมเจอพ่อหลวงพระพอเราก็รู้จักไงดูอยู่วัดบางทวดรู้ไกลบางตัวตากลองตอกเลยไปตำป่าจาก กูอ้าวเราดีใจอย่างแรงเลยว่าเออได้เลยได้เลยไม่พบเรือก็ไม่พื้นเลยให้พอพ่อหลวงก่อน <laughs> บทบาทกันดีช่องกับวัดเราเลยเราก็ไปหาวัดโอ้ ตั้งแต่วัดเมืองเออเราไปวัดเมืองนี่ไปวัดบางตัวเราเนี่ยวัดบางตัวมาถึงพอพ่อหลวงปรับครับพ่อหลวงปรับเสร็จ พ่อหลวงปรับเก่งแต่ก่อนแกที่เราเราเนี่ยแกอยู่กุดกุดพ่อหลวงปรับแกเป็นเหมือนแม่ครัวใหญ่ของวัดสามบ่อนะถึงแกมาอยู่นี่แกว่าแกต้องมาอยู่วัดบางตัว แกคุณแกนี่ปลาพ่อหลวงแกแกนี่แกไหนรู้แกอยู่ดำ อยู่ดำคมคมเหลียวเล่น่ารักทิศเลยแก เหมือนกับหลวงพ่อทวดเลยแกเป็นปลาแก่แกเหมือนลูซี่เหมือนหลวงพ่อทวดเลยนะแกว่าแกมาเลี้ยงพี่สาวแกพี่สาวแก เกี่ยวกรานอยู่ตามนั้นนะเตในวัดนั่นแหละตั้งแต่ต้นหญ้าได้อยู่เลย แกว่าเดี๋ยวก็แกต้องเลี้ยงพี่สาวแก แกเลยมามาอยู่วัดบางทวดเอ่อครับวันนี้ก็เข้ามาวัดบางทวดเนี่ยยังไม่พบกับไอ้บ้าวที่เรา ไปกับพ่อหลวงอะไรเงี้ยพ่อหลวงพาไปโค่นกันนั่นอยู่กับพ่อหลวงนั้นพ่อหลวงพาไปโค่น ไม่คุยไปโค่นเลยเจ้าพุตูเราเกิดพ่อหลวงไปเยี่ยมคอยมาโรงพยาบาลถึงเราหันปนไปเที่ยววัดพระธาตุ ไปวัดพระธาตุแล้วก็จุ่มพระธาตุนั่นนะหุ่นเหล็กมือโอ้ยช่วยห้ามยศเป็นตองนุ่มก็แล้วไม่จืดว่าแกมาตั้งแต่จบจันเซ่รู้ มาแต่ทราบบ่เดินกันหกเจ็ดวันเจ็ดวันเจ็ดคืนแกลาวไม่จืดแกลาวเลยลาวลาวอยู่ <laughs> มาก้อนนี้ ครับครับวันนี้ตอนนี้ก็เดี๋ยวครับคอยเรือไอ้บ้าว่าไม่รู้ในก้าวกุเทพเพื่อรถร่างก้าวกุเทพเนี่ยอย่างนี้ครับตอนนี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ <laughs> อยากเร่งรับเพื่อน